ที่เปิดตัวแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
เป็นไงคะใกล้จะ on air แล้ว
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แหวกแนวแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นตลก comedy ผสมแฟนตาซีที่แบบเขาเรียกว่าสอนให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับบัณฑิตที่แบบเพิ่งจบมาใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะลองหาสายอาชีพที่เป็นสิ่งที่เรารักและเป็น passion ของเรานะครับก็ได้ความรู้ด้วยเป็นซีรีส์ที่ตลกด้วยครับ
มันมีความพิเศษยังไงคะมันจะแตกต่างจาก
เอ่อ
เรื่องราวยังไงที่น่า
จริงๆแล้วมันก็คือเป็นซีรีส์ comedy แต่ว่ามันแฝงความมีแฟนตาซีนิดๆมีการถ่ายทำ CG แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นตลกร้ายด้วยนะมีความเป็นตลกร้ายด้วยอ่ะให้น้องๆช่วยตอบด้วยก็ได้
อ่ะน้องมี
ครับผมก็คือมันเป็นการเล่าเรื่องราวของหลายตัวละครหลายเส้นเรื่องผ่านเรื่องราวเดียวกัน จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันออกไปตามทางของตัวเอง แล้วทางแต่ละคนเนี่ยมันก็ เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันในแต่ละเรื่องครับผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกๆคนน่าจะไปตรงใจกับใครหลายๆคนวัยรุ่นหลายๆคนครับผม
น้องเมษานะคะ
ก็
กับเรื่องนี้เป็นไงคะ
อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือมันเป็นหนังตลกแนวใหม่ที่เรียกว่าอย่างที่พี่ก๊อฟพูดแหละมันคือตลกร้ายตลกที่แบบเฮ้ยจริงๆมันคือความรู้สึกจริงๆนะแต่ดูแบบความรู้สึกคนอื่นมาตลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการดูหนังที่เป็นแนวใหม่แนวที่ยังแบบว่าไม่ได้
อืม
จะถามว่ารบกวน social distancing สักนิดนึงนะครับ
มีใครทำมากนัก แล้วก็อย่างที่มีบอกไปว่ามันเป็นสามเส้นเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็จะได้รู้สึกเปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆในการได้ดูหนังแค่เรื่องเดียวด้วยค่ะ
ห่างกันอีก สักคนละ 2 เมตร
แล้วก็ สนุกครบรสแน่นอนค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ทั้งเศร้าทั้งตลกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปด้วย
ก็ฝาก สักก้าวสองก้าวนิดนึงนะฮะระยะห่างจะได้ดูดีนะฮะสำหรับงานนี้นะฮะฝาก
อย่างปัจจุบันนี้ก็หางานกันยากมากอะไรเงี้ยมันอย่างเรื่องนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือที่จบยังไงได้บ้างไหมคะ
social distancing กันนิดนึงนะครับ โอเคครับ ครับ
ก็จริงๆค่ะรู้สึกว่ามันก็พูดถูกแล้วคือเราในยุคนี้รู้สึกว่ามันหางานยากจริงๆแหละใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่า relate กับมันได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เรารู้สึกเลยอะไรเงี้ยแล้วตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะเขาก็จะมีจุดที่พัฒนาไปด้วยความทะเยอทะยานที่เขาต้องการอยากจะประสบความสำเร็จนั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพี่ก๊อฟอย่างเหมือนวันนี้จะมีอะไรความพิเศษอะไรออกมาให้แฟนๆได้ชมกันก่อน
อ๋อวันนี้จะมี Special EP นะครับที่จะฉายบน Line TV นะครับก็อยากให้ฝากติดตามด้วยก็ ยังไม่ใช่ EP 1เนาะเป็น Special EP
เป็น EP 0ใช่ครับ
EP ที่แบบพิเศษขึ้นมาครับผมวันนี้ พิเศษ 40 ไม่เล่นดีกว่า
มีใครจะเสริมพี่ก๊อฟไหมฮะ
มีใครอยากจะเสริมไหมครับ
คุณจูเนียร์เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะ
อะไรนะครับอ๋อครับ ก็แค่อยากจะฝากด้วยครับกับ Special EP นะครับ Graduate วันนี้นะครับ2 ทุ่มบน LINE TV
อ๋อ ก็ได้หลายข้อมูล
ครับผมก็อยาก
อาทิตย์หน้าครับวันที่7
อาทิตย์หน้าวันที่7ใช่ไหมครับผม <laughs> ก็สำหรับ EP แรกนะครับ วันที่ 7 ตุลาได้ดูแน่นอนครับ จะมีทุกวันพุธนะครับ เวลา 2 ทุ่มบน LINE TV เท่านั้นนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนดูนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ ซึ่งมีความ dark comedy นิดๆร้ายๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการซีรีส์เหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ